โอเค สวัสดี สวัสดีสวีดัตทุกคนกันด้วยวันนี้เรามาอยู่กับช่อง เออรัสเซียเนาะ วันนี้มาทำอะไร วันนี้เราจะมาหา
ในแอนตาร์กติกานะครับและเมื่อไม่นานมานี้นะครับมีการค้นพบเรือที่ถูกแช่แข็งอยู่ในแอนตาร์กติกานะครับและเรือลำนี้นะครับ
ผมหาเจอละ หาเจอละ ผมอยู่ในแอนตาร์กติกาแล้วนะ น่าจะตรงนี้นะ หรือเปล่าวะ อ่า ตรงนี้ไม่ใช่ ตรงนี้ อ่ะฮะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ เห็นอยู่นะจ๊ะ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งน่าจะ โอ้อันนี้ไม่ใช่มืดเกิน อันนี้ <coughs> อันนี้ชัวร์ๆ <coughs> ขออภัยด้วย เอ๊ะ แป๊บหนึ่ง ตะกี้เห็นอยู่ เอ้ย เจอแล้ว นี่สิ่งลี้ลับที่เราไม่เคยเห็น ถูกเปิดเผยมาโดยตลอด เรือที่ถูกแช่แข็ง เรือนี้น่าจะเป็นเรือในตำนานนะ เท่าที่รู้ๆมอง เฮ้ย มันหายว่าไปเลยอ่ะ อ๋อเฮ้ย ไม่ใช่ อยู่ไหนวะ ทำไมเรือมันถูกแช่แข็ง อันนี้ไม่รู้ไปดูกันเอง นี่พิกัดลึกลับรอบโลก